กลับแล้วครับขบวน ห้าสามสอง นะครับ ได้ GEA สี่ห้าสี่หก นะครับทำขบวนมานะครับ ห้าสามหนึ่ง ของวันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ได้ คิว เอส วาย นะครับ ของวันนี้แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะขโดนมวยหัวกลับอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> อ่าไปแล้วครับขบวนห้าสามสอง เดี๋ยวรอถ่ายพรุ่งนี้นะครับ รอถ่ายตอนกลับของขบวนห้าสามสองนะครับได้ คิว เอส วาย นะครับ ถ้าไม่โดนขโมยหัวไปก่อนนะครับ <laughs>